ข้าบอกเจ้าแล้วไง ข้าอยู่ที่นี่ นี่คือที่ของข้า ข้ามาทำอะไรที่นี่ ไม่เกี่ยวกับเจ้า แต่เจ้าหลงเข้ามาในที่ของข้า ก็ยากที่จะรอดออกไปได้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับน้ำบุญนะครับ ในช่องน้ำบุญนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับ ผมก็จะพาทุกคนเดินทางไปพร้อมกับผมนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะลองไปสำรวจ เขาข้างล่างเขาลูกนู้นดูนะครับว่า เราจะเจออะไรไหมนะครับ เพราะว่าผมได้ยินมาจากชาวบ้านว่า มีคนหายเข้าไปในเขาลูกนู้นหลายคนเลยนะครับ ผมเลยจะลองเข้าไปดูว่ามีอะไรอยู่ในน้ำไหม วันนี้ผมเลยจะพาแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับทุกคนด้วยนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เลยผมเลยจะพาทุกคนเอาเดินทางไปพร้อมกับผมนะครับ ในในบ้านในผมอยู่คนเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อไม่เสียเวลาเราเดินทางกันดีกว่านะครับ ก่อนเดินทางก็จะเดินทางผมก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่ครับคือเส้นทางที่ผมจะสำรวจสำรวจในวันนี้นะครับคลิปที่แล้วเราก็ได้โชว์ล่ามามาจากท่านท่านเทพทันใจนะครับ ท่านเทพทันใจให้ชมเราเราด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นท่านก็ให้ช่วยเราแม่งด้วยนะครับ แล้วคลิปที่แล้วก็ท่านก็ให้มาอีกนะครับ แต่ท่านก็บอกเตือนไว้นะครับว่าที่ทางให้มาก็เป็นอีกตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อาจจะถูกบ้างจะผิดบ้างนะครับ แต่เรื่องราวของเท้าก็ เดี๋ยวเรามาจับปากปากปากต่อปากด้วยนะครับว่า ทางให้ ช่วงล่างของให้แบบช่วงล่างแบบ คือคือเป็นในนี้ถูกมาเยอะด้วยนะครับ และรอบน้ำผมก็ ไม่ได้กินนะครับว่าทางให้ ไม่ไม่มากเลยนะไม่จริงๆนะครับ ชมร้านนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะพา ทุกคนเดินทำไปพร้อมกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศในวันนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆป่าที่ผมเดินอยู่นะครับ สงบมากเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่า จะเริ่มหนาวๆเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ ไปครับเราเดินต่อกันดีกว่านะครับ ผมก็เดินทางตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ในข้างล่างนี่ ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ถ้าทำเป็นแบบที่ตั้งแคมป์น่าจะสนุกเลยนะครับ น่าจะพออยู่ได้นะครับดูครับ ทำเป็นที่พักแถวนี้ เหมาะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกเดินทางมาได้ ไกลแล้วนะครับ แล้วจะทำมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับ แล้วผมก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากช่องผมด้วยนะครับ คุณเพ่ เพิ่งมาดูช่องผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วคนที่ยัง เพิ่งเข้ามาดูช่องผมก็ไปย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ช่องผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วคนที่ดูผมอยู่แล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก ทุกท่านด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่ามีคนจะผ่านมาทางนี้แล้วครับนี่ครับ เอาพวกขนมเข้ามาในนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าป่าอยู่ลึกขนาดนี้ พวกเขาอยากเข้ามาได้นะครับ แต่เข้ามานี่ ถ้าหาทางออกไม่เจอในแย่เลยนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ชำนาญทางเข้ามาแล้ว อยู่ๆก็ให้ไปในป่าเลยนะครับ บางทีก็ เป็นเกือบ ปีๆเลยนะครับ ให้เข้ามาในป่า ขณะคนที่ชำนาญทางแล้วยังจะลงได้นะครับแต่ โชคดีที่แบบชำนาญทางเลยหาทางออกได้นะครับ เข้าถึงป่าบ่อยไปนี้เลยหาทางออกได้ นี่ครับมีขนม มีน้ำส้มด้วยนะครับ ขนมอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้จักแค่น้ำส้มนะครับนี่ครับ เออทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับอยู่ข้างล่างนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ ว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ เนี่ยผมยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะครับมาจากด้านล่างนู้นนะครับ เรามาดูจากด้านล่างนู้นนะครับ เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นวะ เออสวัสดีครับทาง ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
เจ้าเป็นใคร ถึงกล้าเข้ามา ที่นี่
ผมเป็นคนเดินป่าครับผมในวันนี้ผมมาออกสำรวจป่าครับ แล้วนี่ถ้ามาทำอะไรที่นี่ครับ
ณที่นี้ คือที่ของข้า เจ้ากล้าดี ยังไงที่มาลองถามข้าแบบนี้
แล้วนี่ท่านเป็นใครครับ
เจ้าถาม ถึงตัวตนของข้า แต่เจ้าเนี่ยรู้จักข้าดีหรือยัง
ผมไม่รู้จักทางผมเลยถามว่าทางเป็นใครครับผมจะรู้ครับ ผมดูลักษณะกันในตัวค่อนข้างเมื่อคนมือรับแรงนะครับ
มึงรับแลอะไรกัน
แล้วนี่ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
ข้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ
ครับ
ข้าต้องถามเจ้าก่อน เจ้าเนี่ยมาทำอะไรที่นี่
ผมก็บอกท่านแล้วไงครับว่าผมมันสำรวจป่าครับในวันนี้ ผมได้ข่าวว่ามีคนเข้ามาในป่าแห่งนี้แบบ อยู่อยู่ดีๆก็หายตัวไปครับ ปีที่สิบปีแล้วที่พวกเขายังไม่กลับ ไปหาครอบครัวของเขาครับผมเลยลองมัน ลองมาตามหาพวกเขา
ณที่นี้คือที่ของข้า คนที่หลงเข้ามา เป็นคนผิด คนชั่ว หรือคนดี ก็ลองใหม่ หากคิดชั่ว ที่จะเข้ามาที่นี่ ชีวิต จะสู่ความตาย สิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น หน้าที่นี้ อาจเป็นเพราะกาย ไม่มี แต่เจ้า หลงเข้ามาในที่ของข้า ก็ยาก ที่จะรอดออกไป
เออตอนนี้ทางผมยังผมยังไม่รู้จักทางเลยนะครับว่าทางคือใครครับผมจะรู้จักทางครับ ท่านสามารถบอกผมได้ไหมครับ
เจ้ายังรู้จักข้างั้นหรือ
แล้ววันนี้ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
ข้าบอกเจ้าแล้วไง ข้าอยู่ที่นี่ นี่คือที่ของข้า ข้ามาทำอะไรที่นี่ ไม่เกี่ยวกับเจ้า แต่เจ้าหลงเข้ามาในที่ของข้า ก็ยากที่จะรอดออกไปได้ สิ่งที่เจ้าถือ มันคือสิ่งใด
เออนี่คือสิ่งที่ ทางน่าจะมีรู้จักครับถ้าผมบอกทางแล้วท่านน่าจะมีรู้จักครับ
มนุษย์อย่างเจ้า คิดว่าข้าไม่รู้หรือไง เจ้าคิดว่า เจ้าเหนือกว่าข้าหรือ
ไม่ใช่ไหมนะครับ
ท่าทีของเจ้าเนี่ย เหมือนจะไม่ตรงกับใจ สิ่งที่ข้าพูด มันจริงหรือไม่ เจ้าอย่าโกหกตัวเอง ถ้าเจ้าพูดออกมาแล้ว นั่นคือเส้นทางของเจ้า ในเมื่อข้าถามว่า ใจของเจ้า กับคำพูดของเจ้าเนี่ยมันตรงกันหรือไม่ ข้าให้โอกาสเจ้า พูดไหม
เออท่านครับผมอยากรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมได้ยินเสียงนั้นมันคืออะไรครับ
เจ้าไม่ต้องรู้ ที่ข้าใจร้าย ก็เพราะมีคนเหมือนเจ้า เคยเข้ามาที่นี่ไง มาแล้วขโมยของ ที่ไม่ใช่ของตัวเอง กลับออกไป เจ้าเป็นคนแบบนั้นหรือไม่
ผมไม่ใช่คนขโมยของครับ ผม ก็แค่มาดู
ถ้าใจ
หินแปลกๆในป่าเลยมันสำหรับป่าครับ
ของเจ้า คิดชั่ว ก็จงรับกรรมของเจ้าซะ
ผมไม่ใช่คนแม่นางครับ
เจ้า จงกลับไปทางนั้น ทางที่เจ้ามา เดี๋ยวเจ้าจะไม่เห็น
ได้ครับ ถ้างั้นผมขอกลับลา กลับไปหาที่พักก่อนนะครับ
ข้าขอบอกก่อนว่า มีคนแบบเจ้าที่เคยเข้ามาที่นี่ จิตใจอำมหิต นำสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองออกไป ชีวิตมันจริงจบอยู่ที่นี่ ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นแบบนั้น ก็รีบกล่าวเอาไว้ซะ นี่มันที่ต้องห้าม มนุษย์อย่างเจ้าไม่ควรเข้ามาที่นี่ตั้งแต่แรก
ผมขอบอกท่านก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่คนที่ขโมย สิ่งในป่าลาวกลับไปที่หมู่บ้านของตัวเองนะครับเพราะ
เจ้ามาหา ใครกันแน่
ผมไม่ได้มาหาใครครับผมมาสำรวจป่าครับ
ข้ารู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ ถ้าเจ้าอยากจะไปหาเขา ก็ไปทางนู้น ทางที่เจ้าจะมาหา อยู่ทางนู้น จงเดินไปที่นู่น แล้วเจ้าจะเจอเจอทางเข้า
ได้ครับทางงานพวกขอกลับลากลับก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มมืดเลยแล้วนะครับ
กลับ ไปซะ
ครับ
อย่าได้เหยียบเข้ามาที่นี่อีก